อามาผู้ชมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผู้ชมมาตอนนี้อยู่ที่เกมขวดค่าย พี จี นะผู้ชมมากลับมากันอีกรอบหนึ่งกับซีรีส์ทุนน้อยนะผู้ชมนะวันนี้มาผู้ชมมามีอยู่ห้าร้อยบาทผู้ชมผมไหลนอกมาแล้วเนี่ย ก็มาทุนน้อยเราก็คงจะต้องเน้น all in นะผู้ชมนะ แต่มีน้อยเราไหลนอกไปก็จะหมดตูดเอานะผู้ชมนะอ่ะ น่าจะซื้อได้ bet bet เจ็ดปะ bet หกนะผู้ชมนะ bet หก เอามาผู้ชมมา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะ all in ไปมาห้าร้อยบาทมาดูนะผู้ชมมาซื้อไป free game เราเล่นทุนเยอะกันมามากแล้วผู้ชมมาซีรีส์ทุนน้อยนะผู้ชมนะ ขอนึกขอให้จ่ายแล้วกันนะ มาสิบสองหมุนมาครับผมสิบเอ็ดหมุน สิบหมุน โอ้โห ว้าวยับผู้ชม ว้าวยับ ว้าวยับว้าวยับ ว้าวยับ ว้าวยับมา มีอีกไหม เขียว โป้ไปโอเคคูณสองมาก่อนเอ้ย คูณสองมาอีกตอนนี้ต้องเน้นฟรีในฟรีเองถ้าต้องเน้นฟรีในฟรีป่ะอย่างงี้มันสามหมุนมันน้อยไปแล้วอะ สามหมุนน่าจะไม่พออะ เอ้า ฟรีในฟรีได้ไหมล่ะ มา ไหลไป โอ้โหยังมาอีกนะผู้ชมนะ ร้อยยี่สิบบาทมาหมุนสุดท้าย โอ้โหซื้อไปห้าร้อยผู้ชม โอ้โหเหลือสองร้อยอะ แม่ เป็นสองร้อยเลยแล้วกันเอง เอาเฮ้ยเข้า free game เหรอเอ้ยเรียบร้อยอะเป็นสองร้อยเข้า free game ทีเดียวเลย สวยงามมา ได้แก้หน่อยผู้ชมเป็นสองร้อยเข้า free game เฮ้ยเยอะนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาหมุนมาผู้ชม ขออย่าเกลือแล้วกันมาโอ้ยแค่สิบเท่าก็สองพันแล้วเว้ย แดงนะแดงลงหน่อยแดงคูณไหม โอ้ยไม่คูณเลยผู้ชม จ่ายแพงมากไม่คูณเลย จ่ายแพงมากไม่คูณเลยฮะ โอ้โหไม่คูณจะเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วโอเคสวยงามกำไรแล้วฮะเองเฮ้ยเป็นสองร้อยไหลนอกมาเข้าเลยเลยเองสวยงามมาสิบเอ็ดหมุนมา ไป อย่าว่าวมา มาหน่อยเก้าร้อย หนึ่งพันแล้วเองตอนนี้โอเคคูณสองมาเป็นคูณสี่อะม่วงไม่ลงอะ โอ้มาแล้วสองพันผู้ชมสวย คือถ้าดีๆเนี่ยก็คือสองหมื่นนะผู้ชมถ้าแบบดีๆเลยมันไม่เกลือเนี่ยแต่ถ้ากากๆแล้วก็สองพันนี่คือถือว่าเยอะนะผู้ชมเราลงทุนมาห้าร้อยเองอะ มาหกร้อย ขอจ่ายดีๆนะมา โอเคนี่ก็เยอะแล้วอะเองโอ้โหมาอีกพันสี่แล้วผู้ชมมาสี่พันหนึ่งสามคนสุดท้ายมา เอ้ยมาเปิดท้ายไลฟ์เสมอเว้ย ม่วงจ่ายขวดน้ำว่าไงขวดน้ำ อุ้ยก็มีคูณนะสวยงามสวยงามดอกนี้ลั่นผู้ชมเอ้ยถึงหมื่นนะ ถึงหมื่นนะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทสวยงามสองหมื่นจัดไปผู้ชม มาสองหมื่นนะตัวหน้าร้อยมาสองหมื่นว้าวโหใครจะไปคิดเอง ปาดเศษแต่มาเฉยเลยฮะ โอ้จัดไปผู้ชมมาขออนุญาตไปถอนตังค์ก่อนแล้วกันนะผู้ชมนะสำหรับวันนี้เราไปเจอกันใหม่ผู้ชมข้าขออนุญาตไปถอนตังค์ก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่เว้ยบ๊ายบายไปละ